ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง Facebook ผู้ติดตาม Facebook YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมาให้ชมนะครับ เป็นรถขนาดใหญ่นะครับเป็นรถจอนเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ครับ จอนเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องรถรุ่นนี้ปานใดนะครับ รถสวยๆนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับจดทะเบียนปีหกหนึ่งเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ ใส่งาน สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันนะครับ ยางหน้า สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกหมากเดิมโรงงานนะครับ หมากเดิมโรงงานทั้งสองหางครับ เครื่องบ่มีไอนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับสีเดิมครับ เครื่องบ่เคยแกะนะครับ เครื่องดีครับเครื่องบ่เคยแกะครับ ราคาบ่แตกนะครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดี เครื่องแห้งๆเลยครับ ไปหารุ่นนี้ ด่วนเลยครับ เปิดราคาไปที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์ สองเผานะครับ ยางหลังกะพอใดนะครับ ผานนี้จะเป็นผานหานะครับ ปัญหาตรงรุ่นนะครับ ท้ายแห้งๆนะครับบ่มีรั่วซึมนะครับ ไปหารถรุ่นใหญ่ไปใช้การใช้งานน้ำ ให้น้ำหน้านะครับ คันนี้บ่ผิดหวังครับ ผานก็จะมีบินอยู่ใบหนึ่งครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีสีเหลืองครับสนใจโทรศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปดครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เมืองรถได้อำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถใหญ่ราคาถูกๆครับหาไปใช้การใช้งานน้ำ ให้อ่อยให้มันนะครับ ขอขายตามสภาพก่อนนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับต่อรองได้ครับ